เอาละผมกราบสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยนะผมวันนี้ในเกม Fisch นะครับผมตอนนี้เขาได้อัปเดตใหญ่มานะครับผมเป็นอัปเดตที่เพิ่มเกาะใหม่เข้ามานะแล้วก็มีเบ็ดใหม่ถึง 6 อันเลยนะครับผมแล้วก็มีปลาใหม่ถึง 36 ตัวเยอะจังวะ <laughs> โคตรเยอะเลยครับผมปลาเยอะมากแล้วก็มีแบตเตอรี่ใหม่4อันนะครับผมเพิ่มเข้ามานะ เป็นอัปเดตที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมอัปเดตนี้ก่อนอื่นเรามาใส่โค้ดใหม่กันเลยนะครับผม ตอนนี้มีโค้ดใหม่อยู่2อันนะผมใส่แค่โค้ดเดียวผมในคลิปเพราะอีกโค้ดนึงผมใส่ไปแล้วครับผมเดี๋ยวผมแปะไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะไปใส่กันนะผม2โค้ดนะ ประมาณนี้ครับผมโอเคได้ตังค์มา 2,500 นะแล้วก็เหมือนใน shop จะมีโอ้โหอีกแล้วครับผม game pass ใหม่นะ มีเบ็ดกับอันนั้นใหม่ด้วยโอ้โหต้องไปเติมเอาครับผม มันจะมีเบ็ดเติมอันนึงด้วยที่เป็นตีศูนย์ใหม่ครับผมโหดมากเลยนะเป็น skin หนึ่งพร้อมกับเบ็ด คือราคาแพงครับผมกี่บาทไม่รู้ เติมมาเหมือนเป็น <laughs> อีเวนต์สลับสายเติมเลยนะรอบนี้ผมรู้สึกดูสิเบ็ดแต่ละอันแพงมากครับผม อัปเดตมาหลังๆก็เริ่มแล้วเริ่มจะ pay to win แล้วผมหลังๆนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเกาะใหม่ดีกว่าครับผมเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะพวกนี้ปล่อยไปครับผมไปดูเกาะใหม่กันเรา โอเคผมเกาะใหม่อยู่ตรงนี้ครับผมเป็นตัวอักษรสีฟ้านะอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นเกาะใหม่นั่นเองให้เรามุ่งหน้าตรงไปเลยครับผมเป็นเกาะที่อยู่ไกลพอสมควรนะไกลจากเพื่อนพอดีครับผม เหมือนจะอีกสักพักมันจะมีทุกสีผมเป็นสีรุ้งนะเดี๋ยวสีชมพูก็จะเพิ่มเข้ามาครับผมเป็นเกาะนี่เป็นเกาะช่วงวาเลนไทน์เนี่ยเลยปลาวาเลนไทน์ครับผมตอนนี้เป็นเกาะของคริสต์มาสนะครับผมเป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวเดินตรงไปครับผมน่าจะไกลอยู่ มาน่าจะถึงแล้วครับผมนี่มาถึงแล้วเกาะใหม่เฮ้ยอะไรอ่ะอู้เฮ้ยทำไมทำอลังจังเป็นมิติอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปครับผมน่าจะเป็นทางเข้าเกาะใหม่ วึบ พาผม warp มาไหนเนี่ย แต่แด อ๋อพา warp มาหาเกาะใหม่นั่นเองทำเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับผม มาครับผมขับมาตรงเกาะแล้วนะครับผม มันจะเป็นเกาะเหมือนเกาะ snow เลยนะแต่ใหญ่กว่าครับผมแล้วก็สูงกว่าด้วย แล้วนั่นอะไรอ่ะเป็นกล่องของขวัญ what คืออะไรอ่ะดูเบรกก่อนเบรกก่อน คืออะไรนี่ น่าจะ bug <laughs> มีกล่องกับบันไดมาอยู่ตรงนี้ครับผมเขาน่าจะลืมมาออก รีบอัปเดตจังเลย bug ยังไม่ครบเลยผม bug ยังไม่แก้ มาแล้วผมเกาะใหม่มีจุด save ไหม จากที่ได้ยินเขาลือว่าน่าจะไม่มีครับผมจุด save มีแต่อะไรก็ไม่รู้มีแต่ NPC ครับผมอันนี้ก็เอ้ยเบ็ดใหม่อีกอันนึงครับผมซึ่งอันนี้ยังซื้อไม่ได้ครับผมน่าจะ bug อยู่นะ แต่ที่ผมดูแล้วเนาะน่าจะ bug ครับผมท่านผู้ชมซื้อไม่ได้เบ็ดนี้หรือต้องทำ quest อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าจะ bug มันอย่างที่ดูละ เดี๋ยวผมพาไปซื้อเบ็ดอันนึงครับผมมันซื้อได้นะมันมีเบ็ดไอประมาณ4อันนะผมในเกาะนี้ มาครับผมเดี๋ยวตามเดินตามผมมานะหลังจากเรามาถึงกองเกาะครับผม ก็เดินตรงไปด้านหน้าแล้วผมไม่ต้องสนใจพวกนี้ NPC ทั้งหลายครับผมในเกาะนี้จะมีเบ็ดประมาณอยู่5อันนะครับผม มันจะมีเบ็ดแค่ประมาณ3อันนะผมที่สามารถใช้ตังค์ซื้อได้เลยนะผมในตอนนี้แต่ตอนนี้ยัง bug อยู่ ส่วนอีก2เบ็ดนะทำ quest นะมันจะมีเบ็ดหนึ่งอยู่ในประตูครับผมและเบ็ดหนึ่งมันถูกแช่แข็งอยู่นะ ซึ่งเบ็ดประตูผมว่าน่าต้องดึงคันโยกครับผมจากเกาะนี้นะน่าจะมีทั้งหมด6อันนะครับผมคันโยก ถ้าผมว่างมานำผมจะทำให้ผมวิธีเปิดคันโยกนะ ซึ่งเบ็ดไออันนึงมันจะราคามัน750,000นะหนึ่งครับผมเท่ากับ The Depths เลยนะส่วนเบ็ดอีกนึงผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับผมแต่เบ็ดในประตู750,000แต่เบ็ดที่ถูกแช่แข็งผมไม่รู้ราคานะครับ แล้วก็มีเบ็ดอันนึงครับผมที่สามารถซื้อได้เลยนะราคา300,000นะครับผม แล้วก็เบ็ดราคา35,000อีกอันหนึ่งแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งครับผมเห็นเมื่อกี้ซื้อไม่ได้นะรวมๆแล้วต้องเตรียมตังค์มาประมาณหลายล้านอยู่นะครับผม <laughs> อย่าพอนะ แล้วเดินตามผมมาเลยผมปีนขึ้นมาครับผมตามเขามานะ มาถึงตรงนี้ก็เดินตรงไปเลยครับผมขึ้นเขาไปเรื่อยๆก็คือปีนไปให้มันสูงที่สุดอะจนกว่าเราจะเห็นเต็นท์อีกชั้นหนึ่งครับผมนี่เป็นชั้นแรกนะก็ปีนขึ้นไปผมจนกว่าจะเห็นเต็นท์นะผมจะเร่ง speed การปีนนะครับผม โอเคครับผมมาถึงตรงนี้เราต้องใช้ glider ครับผมในการบินข้ามนะอย่าลืมเอา glider มาด้วยครับผมพก glider ด้วยนะต้องซื้อไว้ก่อนนะครับผม เราถึงแล้วผมชั้นที่2นะ ขึ้นไปครับผมเราก็จะเจอเต็นท์ อันนี้จะเป็นชั้นแรกชั้นที่2ผมที่เราจะซื้อเบ็ดอีกอันหนึ่งนะแล้วเมื่อกี้หล่นอะไรเนี่ยเป็นเกาะอะไรอ่ะอันเดิมนี่ ทำไมเพิ่งถึง <laughs> ทำไมมันเพิ่งโอ้เป็นหมู่บ้านนะครับผม ชื่อเกาะก็คือเกาะเหนือแหละแต่ว่าตรงนี้มันเปลี่ยนชื่อครับผม ไม่ใช่ชื่อหมู่บ้านนี่เป็นชื่อชั้นละมั้งจากที่ดูแล้ว บัดดี้ NPC ครับผมนี่เบ็ดใหม่อยู่ตรงนี้ผมเดินตามผมมานะ นี่ผมอยู่ใกล้ๆเต็นท์อันนี้เลยครับผมนี่อยู่ตรงนี้เป็นเบ็ดใหม่ครับผมอันนี้อะไรเอาถังเติมออกซิเจนนะครับผมเวลาขึ้นมาด้านบนเราจะมีปลาหลอดสองข้างเห็นไหมผมผู้ชมมันจะลดนะถ้าอยู่ด้านบนนี้นี่ผมเบ็ดใหม่ ราคา35,000เองนะครับผม status ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ขอดูหน้าตาเขาหน่อยเป็นไงบ้าง โอ้เนี่ยผมเบ็ดใหม่ซึ่งความสามารถพิเศษเหมือนจะไม่มีนะแต่ว่า status ดูดีมากผมรับน้ำหนักได้ถึง60,000กว่าเลยนะได้ดีอยู่นะเนี่ย ได้ถึง60,000กว่าผม lure ก็ดีนะ ดึงปลาเร็วด้วยโชคก็เยอะ speed ก็ดีครับผม resilience ก็ดีบวกเยอะด้วยเดี๋ยวผมปรับกราฟิกสุดให้ดูนะครับผม แบบเห็นออร่าเต็มๆเป็นไงบ้าง ปรับสุดละนี่ครับผมเป็นออร่าแบบแสงหิมะเลยนะ เท่ดีครับผมราคา35,000ผมตรงนี้นะ อย่าลืมเติมออกซิเจนแล้วก็แนะนำให้ซื้อถังออกซิเจนด้วยผมสักถังหนึ่งนะแถวนี้เนี่ยซื้อถังนี้ก็ได้ผม ซื้อไปนะไม่งั้นเราจะออกซิเจนหมดนะครับผมเติมคาร์บอนไดออกไซด์ <laughs> ไม่ใช่ละ ตรงนี้เหมือนจะเป็นอ๋อเหมืองครับผมตรงนี้เป็นที่จุดปลดล็อกคันโยกแรกผมตรงนี้นะซื้อ pickaxe แล้วก็ไปขุดตรงนี้ครับผม นี่ตรงนี้ครับผมนี่คันโยกแรกอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้หาง่ายสุดละเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยมาว่ากันนะครับผมนี่มาขุดตรงนี้นะมาดึงคันโยกให้ครบ6อันนะผมแล้วก็ตังไปซื้อเบ็ดอันใหม่ ไม่รู้ว่าเป็นเบ็ดของ750,000เปล่าในประตูอ่ะมันมีเบ็ดหนึ่งอยู่ในประตูครับผมส่วนเบ็ดอันหนึ่งถูกแช่แข็งนะนี่ก็เป็นอันที่2ผมสามารถซื้อได้นะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับผม เบ็ดอันต่อไปที่เราจะไปซื้อกัน โอเคครับผมเบ็ดอันต่อไปให้แล้วก็หันมาทางขวาผมเมื่อกี้เราไปทางซ้ายนะก็เดินกลับมาทางขวาผมไปทางขวาปีนขึ้นไปต่อผม ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆผมจนกว่าจะถึงชั้นที่มันมีเต็นท์นะก็ไต่ขึ้นไปผมเหมือนเดิมเลยนะไม่ต่างจากตอนแรกผมไต่ขึ้นไปให้สูงที่สุดไปเรื่อยๆชิวๆครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูโทเทมใหม่ด้วยนะโทเทมใหม่รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าผมลองใช้แล้วเหมือนจะ bug อยู่นะ เดี๋ยวไปดูกันนะผมตรงนี้เหวสูงมาก ก็มันไปถึงจริงเหรอวะเนี่ย glider เนี่ยปึ๊บปึ๊บขึ้นไปให้สูงที่สุด เหมือนจะไม่ได้ผมดูท่าเราต้องใช้ glider นะไกลอยู่นะผมตรงนี้ ใช้ glider ครับผมน่าจะถึงอยู่นะต้องข้ามเหวไปไปเลยวิ่งนึกว่าจะไม่ถึงนะเนี่ย ถึงอยู่นะครับผม หวัดดีโอ้ยมีสะพานตรงนั้นด้วยโอเคครับผมเดินทางกันต่อนะ ไปเรื่อยๆเราน่าจะสูงอยู่ผมชั้นต่อไปแนะนำต้องซื้อถังโซเจนไว้นะผมไม่งั้นตายแน่จะไม่ถึงนะผม นี่ครับผมเบ็ดอีกอันนึงที่ผมบอกนะซึ่งไม่ใช่เบ็ดในประตูครับผมหรืออันเดียวกันก็ไม่แน่ใจแต่คล้ายกันอยู่นะราคาประมาณ 750,000 ผมเบ็ดในประตูนะอันนี้น่าต้องเป็นเบ็ดที่ดึงคันโยกเอาครับผม pickaxe ใช้ขุดไม่ได้เหมือนกันนะ ถูกแช่แข็งอยู่ผมเบ็ดอันนี้ ตอนนี้เราเจอเบ็ดทั้งหมดกี่อันแล้ว1 2 3อันนี้3แล้วครับผมเบ็ดเติมอีก4แล้วก็อีก2อันนั้นอยู่บนนี้ครับผมเป็น6พอดีครบนะครับผม เบ็ดใหม่ที่อยู่บนเกาะนี้มีต้อง5อันเลยนะ เยอะอยู่นะเนี่ย1 2 3 4 5 5อันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป5หรือ4อันผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าใช้อันเดียวกันเปล่าผมอันที่มันอยู่ในประตูนะอีกอันหนึ่งอะราคา 750,000ครับผมแต่มันลอยอยู่บนน้ำนะอันนั้นหรือว่าอันนี้มันจะละลายแล้วไปลอยบนน้ำผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่าผมไปดูเบ็ดอีกอันหนึ่งก่อนดีกว่าพวกเบ็ด quest ค่อยมาว่ากันนะครับผมยังไม่รู้อะไรมากตอนนี้ โอ้จะถึงทันไหมเนี่ย ออกซิเจนเหมือนผมจะไม่พอนะจากที่ดูละ โหลทำไมมันไกลเกินเขาทำไกลมากเลยนะผมกว่าจะขึ้นมาได้ ทำไมทำให้มันสูงขนาดนี้วะเนี่ย คนสร้างทำมันยุ่งยากมากครับผมปีนเขาเฮ้ยเหมือนจะเจอของแล้ว ออกซิเจนใกล้หมดแล้วครับผมเดินมาเรื่อยๆครับผมไกลนะชั้นที่3ครับผม ที่เราจะมาซื้อเบ็ดราคา 300,000 ตรงนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่ากดซื้อได้หรือเปล่านะผมจะบั๊กเหมือนอันล่างหรือเปล่า โอ้โหบันไดทำไมมันเหมือนปีนขึ้นวะมีทางขึ้นมาด้วยเหรอ ผมไม่เห็นเลยไม่ไรครับผมเดินตรงไปเรื่อยๆปึ๊บ ทันไหมเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเร็วเร็วออกซิเจนจะหมดแล้วผมคือถ้าหมดนี่เราตายแน่เลยเนี่ยไอ้สีฟ้าก็จะหมดเหมือนกันถ้าประหลอดทั้งสองอันลดหมดคือตายนะผมไม่รอด แล้วตรงเกมนี้เอ้ยแล้วไอ้ก่อนนี้ไม่มีจุด save ด้วย เราต้องอันนั้นเองครับผมกลับมาปีนใหม่นะซึ่งสูงมากผมไม่อยากปีนแล้วขี้เกียจ ที่ตรงนั้นยังพึงไว้ก่อนสะพานนั้นน่าจะไม่ใช่ครับผม นี่เจอยังเต็นท์เอ้ยเจอเต็นท์แล้วผมท่านผู้ชม โอ้โหในที่สุดขอออกซิเจนด่วน เร็วมีถังเติมอุณหภูมิไหมครับผมหายใจไม่ออกอยู่ที่สูงเกินก็งี้ครับผมทำสมจริงเกิน ตรงนี้ไม่มีไม่มีโอ้โหไม่มีตรงนี้ตรงอื่นมีไหมเต็นท์แดงอันนี้ไม่มี ไม่มีครับผมด้านบนมีไหมเฮ้ยด้านบนมีโอ้เจอแล้วโอ้โหเกือบหมดหลอดพอดีเก็บโอ้โหเกือบมาผมท่านผู้ชมเกือบตาย เนี่ยผมเบ็ดอีกอันนึงนะนี่เบ็ดอันนี้ครับผมราคา 300,000 นะซึ่งอ้าวกดซื้อไม่ได้เหมือนกันนะผมบั๊กอยู่เปล่า น่าจะบั๊กนะหรือต้องทำเคสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมน่าจะบั๊กแล้วจากที่ดูนะ ราคา300,000ผมเบ็ดนี้ดู stat อะไรไม่ได้เลยนะผมแต่น่าจะดีอยู่แหละเนาะราคาแพงขนาดนี้ ราคาแพงกว่าตาเดนอีกนะครับผมเป็นอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้อะไรอะถังเหรอถังออกซิเจนอย่างหนึ่งครับผมกดซื้อไป10,000ใช่ปะเนี่ยหรือคนละอันวะ กดใส่ได้ไหม เหมือนจะกดใส่ไม่ได้ผมอาจจะบั๊กเราอาจจะต้องออกเข้าใหม่ครับผมถึงจะใส่ได้นะถังอันนี้ถังออกซิเจน น่าจะใช่ครับผมใส่ได้แทนเดิมนะใส่ไม่ได้ผมเนี่ยถอนเก่าออกใส่อันนี้ใส่กดใส่ไม่ได้ครับผม ใส่เดิมไปก่อนแล้วกันนะผมน่าจะบั๊กโอเคผมวิธีซื้อโทเทมมาผมให้ผู้ชม เดี๋ยว เติมออกซิเจนก่อนแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวไม่ทันให้ชมขึ้นบันไดตรงนี้มาเลยครับผมนี่ตรงนี้นะโทเทมอย่างหนึ่ง ทางนั้นค่อยว่ากันผมไปทางนี้ก่อนนี่ผมโทเทมอย่างหนึ่งมันอยู่ตรงใกล้เต็นท์แดงตรงนี้ครับผมใกล้เต็นท์สีแดงนะ เป็นโทเทมของฤดูหนาวผมนี่อยู่ตรงนี้ ซึ่งทำอะไรได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมเคยซื้อไปแล้วแล้วกดใช้ดูมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผม อาจจะลังบั๊กอยู่มั้งหรือว่าผมไม่เข้าใจมันก็ได้เพราะเกมเพิ่งอัปเดตมาครับผม ปาไต่ไปความจริงเราใช้ glider บินไปตรงนู้นก็ได้ครับผมแต่ผมจะไปวิธีแบบให้มันยุ่งยากกว่าเดิมกระโดดลงครับผม ปึ๊บขึ้นไปเรื่อยๆสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมด้านบน มี NPC เพียบเลยคนสร้างขยันเอา NPC มาใส่ยังเลยอ่ะ ก็แปะก็แปะนี่ผมลงไปซื้อนะมาดูราคากัน อยู่ตรงนั้นนะผมโดดลงไปเลย คือ เป๊ะๆนะผมเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเหมือนเราจะไต่ขึ้นหินได้ใช่ไหมเนี่ย เออใช่ผมเราไต่ขึ้นไปได้นะไม่ต้องขึ้นใหม่โอเค ถือเป็นข้อดีอยู่นี่ผมนี่เป็นโทเทมใหม่ครับผม ราคาอยู่ที่200,000โอ้โห270,000แพงจังวะ ขายโคตรแพงครับผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะกดใช้แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผมตอนนี้นะรอแก้บั๊กอย่างเดียวบั๊กเยอะมากผมอัปเดตรอบนี้ ก็ประมาณนี้ผมวิธีซื้อโทเทมกับเบ็ดทั้งหมดที่สามารถซื้อได้ในตอนนี้นะเพราะอีก2เบ็ดเป็นเบ็ด quest นะครับผมเท่าที่ผมรู้นะตอนนี้ โอเคก็ประมาณนี้ผมเดี๋ยวลองเอาเบ็ดนี้ไปตกปลากันบ้างซื้อมายังไม่ได้ตกเลยผมเบ็ดราคา35,000แล้วเนี่ยอยากรู้ว่าก่อนนี้มีปลาอะไรบ้างผมเป็นตอนนี้ โอเคผมจุดที่เราจะมาตกกันจะเป็นตกประมาณชั้น2ไอ้ประมาณชั้นแถวด้านล่างครับผมเพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนขึ้นนะทำให้เราไม่ต้องไปเติมครับผมตกด้านล่างนี่จะดีสุดนะครับผมตกได้เรื่อยๆนะไม่ต้องไปเติมถังออกซิเจนบ่อยๆนี่ผมตรงนี้นะ โซนตรงนี้เลย ก็คือเราไม่ปีนเขาเองมาตกตรงนี้ผมด้านล่างตรงนี้ มองกับไม่เห็นน้ำเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวลองใช้เบ็ดนี้ดูครับผมเบ็ดนี้ค่าอะไรต่างๆดีหมดนะแต่ความสามารถพิเศษเหมือนจะไม่มีนะผม เช็คเช็คเช็ค อะไรอ่ะได้โอ้โหกล่อง <laughs> ตกมาที่แรกครับผมทิ้งได้คือกล่องเกลือนแต่แรกเลยโอเคผมเดี๋ยวผมตรงนี้สักพักนึงนะเดี๋ยวมาเจอกันผมว่าผมตกอะไรได้บ้างนะ โอเคผมหลังจากที่ตกปลามาสักพักหนึ่งนะดูเหมือนว่าเบ็ดใหม่จะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผมแค่รับน้ำหนักได้เยอะเฉยนะซึ่งไอตัว mythic ที่อยู่ในกล่องนี้น้ำหนักมันไม่ได้เยอะผมนี่ มันเป็นลูกโอ๊กครับผมที่ผมตกได้นะที่มันอยู่ใน The i8 อะที่มันมีแมมมอสนะครับผมไม่รู้เป็น Easter egg เปล่านะเป็นลูกโอ๊กครับผมราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวไปเช็คราคากันนะครับผมแล้วก็ mythic อันนึงจะเป็นเพชรนะผมนี่อยู่ตรงนี้นะ Overgrowth นี่ครับผมเป็นลูกโอ๊กนะ legend ผมยังไม่ได้ผมไม่รู้คือตัวอะไรเหมือนกันได้แต่ mythic มาผม mythic ออกง่ายกว่านะ ออกง่ายกว่า legend นะผมจาก legend แล้วดูน่าจะเป็นตัวใหญ่อยู่นะผมจากที่ดูละ แต่พวกลูกโอ๊กเป็น mythic นะผมออกง่ายกว่าเนี่ย mythic ออกง่ายกว่า legend อีกผมก็งงเหมือนกัน คนสร้างต้องการอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวมาลองเอาไปขายดูว่าผมจะได้ราคาเท่าไหร่กันนะ อ้าวตกน้ำอีกโอ้โหชีวิต โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองเอาเพชรขายก่อนนะเป็น mythic อย่างหนึ่งเหมือนกันนะผมเพชรได้1,400ผมไม่ได้แพงมากนะ mythic เพชรแล้วเนี่ยลูกโอ๊กได้กี่บาท ลูกโอ๊กธรรมดาผมได้อุ้ยเยอะอยู่นะ แล้วอันนี้ที่มันติดเป็นของไตเดนนะผมนี่มันติดสถานะกลายพันธุ์ของไตเดนด้วยนะเหมือนรอบนี้จะมีกลายพันธุ์ใหม่ทั้ง4อันด้วยนะผมลืมบอกไปนี่ติด ancient นะผมดูขายได้กี่บาท ปึ๊บ 16,000โอ้ my god ชัดเจนนะผมท่านผู้ชมนี่เป็นจุดฟาร์มใหม่นะ แนะนำให้มาฟาร์มจุดนี้เลยครับผมตรงที่ผมไปฟาร์มมันเป็นจุดแรกเลยนะตรงเกาะแรกผมมีถ้ำไม่เข้าไปเลยนะให้ฟาร์มชั้นแรกผมจะไปฟาร์มชั้นบนนะเพราะชั้นบนมันจะมีออกซิเจนลดเรื่อยๆผมให้ฟาร์มชั้นนี้แหละปลอดภัยสุดแล้วผมโอเคผมคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วผม bye ขอบคุณเข้ามาดูครับผมไปแล้ว